สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ววันนี้ I kon E-Saan คนสุรินทร์เนาะมาสถานีขนส่งหมอชิดสองอีกแล้วนะครับ วันนี้จะไปจังหวัดเลยครับ นั่งเข้ามาที่หกสิบบาท มาดูที่วันนี้คนจะเยอะไหม ก็สถานีขนส่งหมอชิดนะครับเดิมก็จะเป็นใช้เฉพาะ สายเหนือกับสายอีสานนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนจะมีสาย รถสายใต้มาวิ่งด้วยนะครับเหมือนจะเป็นรถสุราษฎร์นะ ก็ค่อนข้างจะ ทรุดโทรมนะครับ เพราะว่า อาจจะมีโปรแกรมหรือว่าโครงการจะเลิกใช้ หรือจะทำสร้างใหม่ ครับก็ดูสภาพนะฮะ เพราะว่ามันก็ ผมก็คิดว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับสถานีขนส่งหมอชิดสองหรือสถานีขนส่งหมอชิดแห่งใหม่ ก็จะมี พี่วินมอไซค์เยอะนะ ตอนนี้เมื่อก่อนเป็นร้านเซเว่นใช่เลย มีนวดมีอะไรด้วยนะ ก็จะพาเดินชมนะครับ ขายรองเท้ามือสองด้วย ส่วนมากจะเป็น รองเท้าทหารนะ โอ้ใช่ส่วนมากจะ เป็นของทหารนะครับ ราคาก็ แพงไหมไม่แพงนะ ร้านค้าร้านรวงก็ปิดไปเยอะนะครับ หลังจากสถานการณ์โควิด โควิดก็ทำลายหลายอย่างพอสมควร แต่ยังตอนนี้ก็ยังใส่ หมวกกันใส่แมสกันอยู่นะครับ ใครที่รอดมาได้ ก็ดีแล้วครับยังมีชีวิตอยู่ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ แม่ เมื่อกี้เสียงแมวไล่กันบนหลังคานะครับ ตลาดหมอชิดสอง อือหือ ที่ที่ อืม ออกมา อ๋อตอนนี้คนเขาอยู่เป็นส่วนของการ รับฝากของนะครับ รับส่งพัสดุ แข็ง นะครับดูวิถีชีวิตคนทำงาน คนทำมาหากิน อันนี้เป็นขนมโดนัทแน่เลยเนี่ย โอ้ อันหนึ่งอันนี้ครับขนไปต่างจังหวัด เอ็น เค โดนัท โอ้เยอะอย่างนี้เลยเนี่ย โอ้โห ส่งเยอะอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะต้องเดิน ขึ้นบันไดนะครับ ไปสายอีสาน สายอีสานต้องขึ้นชั้นสามนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านะครับป้าย ป้ายข้างหน้าสถานี อันนี้เหมือนฝนจะตกนะ หรือตกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ สายข้างล่างสายเหนือก็ นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะ ฝรั่งมาเที่ยวบ้านเราเยอะ เราจะมองเห็นป้ายแล้วนะครับสถานีขนส่ง ผู้ โดยสาร กรุงเทพ จตุจักรนะครับใช้คำว่ากรุงเทพจตุจักรนะครับ <coughs> สถานบริ ดำเนินการโดยบริษัทขนส่งจำกัด บริษัทขนส่งเป็นบริษัท เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ สังกัดกระทรวง คมนาคม แต่ ใช้ชื่อว่าบริษัทจำกัด มันก็ค่อนข้างจะงงอยู่นะ เพราะบริษัทจำกัดมันจะต้องเป็นเอกชนนะครับ แต่นี่เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ เราไปดูมุมไกลๆเลยนะครับ เห็นมุมแล้วเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ ก็ <coughs> สะอาดดีนะครับ เดี๋ยวดู เราจะไม่เห็น เราจะผมยังมองหาขยะอยู่นะ ยังไม่เห็นขยะ อาจจะเห็นเล็กๆน้อยๆ โอ้แท็กซี่มา อ่า นะใส่แมสกันอยู่นะ อ่าบางคนก็ใส่แมสอยู่นะครับ บางคนก็ไม่ใส่ เพราะเขาไม่ได้บังคับนะ ไม่มีไม่ใส่ก็ไม่มีความผิดนะ
โอ้โหใครใครจะไปไม่
โทษโทษ
อะไรแค่นี้ใคร
เครื่องเสีย การสแกนด้วยนะ อุ้ย ครับ อันนี้เป็น ข้างล่างจะเป็นสาย ภาคตะวันออกนะครับ ถ้าชั้น โอ้วันนี้คนเยอะมากดีนะผมจองตั๋วไว้ก่อน
ภรรยาของนายแพทย์ชลน่านครับนางดวงสกุลบำรุงออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก ชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าหมอชลน่านพร้อมลาออกจากหัวหน้าพรรค
ก็มีบริการตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนะครับ ผมลืมกดตังค์นะต้องไปกดเงินก่อน รถผมจะออกประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ไปจังหวัดเลย ข้างในก็จะมีร้านขายอีกแล้ว
ครับพี่อยู่ตรงไหนพี่ เข้ามาแล้วครับ
เดี๋ยวขอตัวกดเงินก่อนนะครับ ไปต่างจังหวัดกดต้องจ่ายค่าธรรมเนียม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ